อย่าโหวตมั่วใส่แจงแล้วกัน
ครับผม
โอ้โห
อ่านว่า crewmate
เย้ โอเคโอเคโอเคแล้วเราก็ได้เป็นฆาตกรกับพี่ฮัชชี่นะครับผม เอาละครับ เราจะปิดไฟ ฆ่าเพื่อน อาจาจาจา อาจาจาจาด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 า โอเคโอเค ฮึ ฮึ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เออ ใจเย็น เฮ้ยมีคนทำการปิดไฟอ่ะพี่โยชิ เราอาจจะต้องเดินคู่ป่ะพี่ เฮ้ยเราต้องเดินคู่ เราต้องเดินคู่ Calm down. Calm down. เราต้อง calm down เราต้องหาคนอื่นด้วยนะครับผม ต้องหาคนอื่นด้วย เราอยู่ที่ห้องฟูฟู
จังไดครับเอ้าคาจุบแจกกัน
ทำไม
เฮ้ย
อันนี้ก็คือไม่โหวตมั่วนะแต่ว่า
ตรงยังเห็นจุ๊บแจงอยู่เลยอะในกล้องวงจรปิดอะ
คุณเจอตรงไหนครับ
เจอตรงไหนคะ
เจอในห้องไอ้ community อ่ะ
ห้องคอมเหรอผมไม่รู้ผมผมอยู่เกาผมเห็นโอป้า
ผมเห็นพี่กิตมาจากทางซ้าย
สิบลูกใช่ไหมแล้วก็เดินผ่านเห็นกระดูกขาวๆก็เลยเดินขึ้นไปเอ้าจุ๊บแจงนี่หว่า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่กิตคุณมาจากทางซ้ายนี่หว่า
มาห้องออฟฟิศไง
คือ community ว่าไม่ใช่เหรอ
ห้องออฟฟิศครับออฟฟิศ
แต่คนที่ไม่ใช่แน่ๆคือพี่โมเพราะว่าพี่โมอยู่กับหนู
พี่โมอยู่
นี่ก็เจอพี่โม
บน
แล้วก็พี่กีตาร์
บนขวา
ดูในกล้องวงจรปิดอะเห็นว่าพี่กิตทำ quest นะ
เจอโอป้าพี่โมสมณีนะ
แล้วก็พี่กิต ที่ห้องน้ำใช่ไหม
หนูเห็นคิวแวบ
ๆไม่ผมเห็นพี่กิตอ่ะเพิ่งมาจากตรงกลางเว้ยมาจากท่อทางซ้ายอ่ะ
อ่ะแน่
ไม่ไม่ไอไอทางเดินอ่ะไอทางที่เป็น
ห้องออฟฟิศเหรอพี่หนูไม่เจอใครนะพี่
อ่าไปโผล่
ไม่เคยลงด้วย
หนูไม่เคยลง
ห้องห้อง store ครับไปโผล่ห้อง store ได้ แล้วก็น่าจะไปห้อง
ห้องน้ำมัน
ใครอยู่แถวนั้นปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะผมไม่ผ่านเลย
เอาจริงๆเมื่อกี้คือดูกล้องวงจรปิดเห็นทุกคนทำ quest อ่ะก็เลยไม่ได้แบบ
เฮ้ยคิวกดใครเหรอ
ไม่ได้อะไรใครแต่ว่า อี คิว อ่ะไม่ได้อยู่ใน frame นะครั้งนี้ อี คิว ต้องเข้า frame หน่อยนะ
เฮ้ย
เงียบๆนะ
หนูเห็นคิวอยู่พี่ห้องถังถังน้ำมัน
ผมผมผม
อ่าโหวต skip แล้วกันเพราะว่ายังไม่รู้
ไม่รู้เบาะแสอะไรมากมายครับขอ skip นะครับ
เดี๋ยวไว้ทำเดี๋ยวไว้ทำบุญให้จุ๊บแจงต่อแล้วกัน
หนูเหลือ quest สุดท้ายสแกนตัว
ก็ถือว่าโชค
เฮ้ยมีคนจิ้มคิว
ดี
เฮ้ยมีใครจิ้มคิวหนึ่งอัน
มีคนนัวหนูเองแหละ
บางอาจใส่ร้ายผม
โอปอมีความแค้น
โอเค เราไปทำ quest กันต่อนะคะผม เราต้องเดินคู่กับพี่ทัชชี่นะจ๊ะ ยังไงยังไงดีนี่ยังไงดีนี่โอ้โหเกือบไปแล้วเรา พี่ทัศน์ไปพี่เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายว่ะต้องเปลี่ยนเป้าหมายว่ะพี่โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยต้องฆ่าพี่ต้องฆ่าพี่กิตไม่ฆ่าฆ่าเองไม่ฆ่าฆ่าเองเฮ้ยเฮ้ยมุดท่อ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 ฟึบฟึบโอเคพี่โอเคครับโอ้แล้วไปอุ้ย
ตรงไหนครับตรงไหน
เดี๋ยว
ตรงไหนครับ
มันตายขนาดนั้นวะ
ผมเห็นพี่กีตาร์กับพี่กิตล่าสุดอยู่ทางขวาครับ
อยู่ตรง
คุณเห็นใครอีกครับ
แล้วก็
กิตตายตรง
ตาย
แถวกล้องส่องอะครับ แต่ว่าทางซ้ายหน่อย
มีใครดูกล้องอยู่ไหมฮะ
น่าจะกำลังกำลังไปกดสวิตช์แล้วก็ตายเลยส่วนกีตาร์ไม่รู้อยู่ไหน
ฉันมีข้อมูล
หนูก็
ฉันมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้แป้งแล้วก็มีกีตาร์แต่พี่เห็นในห้อง
แล้วหนูก็ไปเปิดไฟกับพี่ไม้
ใช่ใช่เปิดไฟกับสมมณี
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเจอแป้งไม่ใช่เหรอวะ
เจอไง
ใช่มีพี่แป้งมีพี่โม่ในห้องนั้นน่ะห้องขวาล่าง
เราต้อง
แต่พี่กิตตายตรงไหนเนี่ยพี่กิตตายตรงไหน
กิตตายแถวแถวกล้องส่องแต่ว่าซ้ายอ่ะซ้ายหน่อยอ่ะทางทางซ้ายเลยอ่ะที่มันปรับ
หนูว่าเดินออกมาแล้วพี่
แต่พี่เชื่อใจ อี คิว แล้วนะตอนนี้พี่เชื่อใจ อี คิว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมครับทำไมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มีช็อตหนึ่งที่ไฟมันดับแล้ว อี คิว อ่ะเดินสวนพี่โดยที่เหมือน อี คิว อ่ะไม่รู้ว่าสวนพี่ เพราะว่าเมื่อกี้พี่อยู่คนเดียว ถ้าเกิดว่า อี คิว เป็นฆาตกร อี คิว น่าจะสับแล้ว
ถูกต้อง
พวกคุณพวกคุณสองคนกินขนมด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่ได้กินขนม
ช่วยเหลือกัน
ผมก็รู้ว่าผมขี้งกขนาดไหน
ผมไม่ได้ส่วนแบ่งการตลาดนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่ะแล้วแต่ละกันความรู้สึกของทุกคน
ขอโหวตตามความรู้สึกละกันพี่
คุณรู้สึกแบบไหนคุณก็
รู้ครับ
ทำแบบนั้น
เอา skip
ผม skip
โอ้โห
เฮ้ยทำไมโหวตหนู
โอ้โห
ใคร
เคย
ที่แบบนั้นวะ
การก็เหรอ
ไม่สงสารทัชชี่บ้างเหรอ
โอ้ให้เล่นบ้างสิโอ้อะไรไปกินหนม
สวยแล้วครับทุกคนสวยแล้วครับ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 ผม หืม ครูดาวอยู่อ่ะ โอ้ มันจะฆ่าใครก่อนดีนะ เออ ตรงนี้มีคนหรือเปล่านะ ลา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  คือโอกาสรอดมันค่อนข้างยากนะคะทุกคนคือแบบมันยากมากๆเลยเพราะว่า เอ่อ ปอเหลือคนเดียวด้วยอ่ะ ปอเหลือคนเดียวด้วยนะคะผม เฮ้ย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  อาจารย์อาจารย์ ถึงจะไม่ฆ่าใครนะอุ้ย
พี่โม หนูไว้ใจพี่ได้ใช่ไหม
ตรงไหน
อยู่ในห้องกล้องวงจรปิด
ไว้ใจได้ดิ
มันเป็นช็อตที่หนูกับพี่โมเต้นอยู่หน้ากล้องวงจรปิดแล้ววิ่งมาดูชีพจรแล้วชีพจรสีแดงมันก็ขึ้น
อ่าใช่แล้วตอนนั้นไอ้ไม้ก็อยู่
ผมก็เห็นเหมือนกัน
เออพี่ไม้กำลังซ่อมไฟอยู่
แล้วการทำศพแบบเนี้ยฆ่าศพหมกแบบเนี้ยมันมีคนเดียว
ใครเหรอ
ใครอ่ะ
คุณซีบิงเขาเคยหมกผมไว้ในก้อนหินมาก่อนผมรู้ผมเข้าใจความรู้สึกนั้น
เฮ้ยย่า
นี่แต่แบบตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยเหรอ
ใช่ผมจำได้เขาหมกผมในก้อนหินหมกผมในเก้าอี้เขาหมกผมทุกที่
จะบ้าตาย
คนที่ทำแบบนี้
เจ๊ยังไม่ได้ไปเดินไปห้องวงจรปิดเลยและเจ๊ทำ quest ตรงดึงสายไฟอยู่ทางขวามือ
หนูเห็นที่แป้งอยู่
ตอนแรกเจ๊ไปยิงอุกกาบาตและเจ๊เจอโอปอด้วยทางขวามือ
ใช่
พูดได้ยังไง
ถ้างั้นถ้างั้นน่ะเราตัด choice เว้ย
ฮะ
ไม่แป้งก็โอปอเราต้องเลือกสักคน
ทำไมถึงเป็นหนูอ่ะ ทำไมเป็นหนูอ่ะ
เพราะว่าเจ๊หมกศพไงเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นปางใจเย็น คือเกมเนี้ย
กลัวมาก
ตอน
ความดันหนูขึ้นแล้วนะ
คือไอไอ
ทำไมหนูพี่โบ
คืองี้ ผมยังสงสัยไม้กับโอปออยู่
ฮะ
เพราะว่าปางอย่าลืมเว้ยตอนที่ อ่าเราเราดูไอชีพจรอยู่อะ ไม้มันมาจากทางขวา แล้วแล้วแล้วถ้าศพมันอยู่ตรงไอไอหินหมกอะ หลังโขดหินนั่นจริง
หินหมก
มันไม่ได้อยู่หลังโขดหิน
ไม่ได้อยู่หลังโขดหินไง
มันอยู่ในห้องกล้อง
ทุกคนเราต้องโหวตแล้วเราต้องโหวตเราเลยสิบวิ
งั้น
ก็
ตามใจตัวเองเลยทุกคนตามใจตัวเอง
หนูไม่ได้
ผมว่าโอปองั้นผม
ไม่ใช่หนูพี่
ถ้าโอปอไม่ใช่ค่อยแป้ง
โอ้
อะไรไปเนี่ย
ไม่
จบไหมจบไหมเกมจบไหม
ชุบเป็นทอดชุบเป็นทอด
ไม่รู้
มันพลาดแล้วแหละ
ก็จบไปค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน